นี่ ครับ ต้องแบบนี้หรือเปล่าครับผมพี่น้องไหม มาพี่น้อง วันนี้เราได้ปลากรายมาครับผม เป็นพี่ที่ทำงานด้วยกันครับผม เอามาฝากจากราชบุรีครับ ปลากรายตัวนี้นะ ตัวใหญ่มาก แต่ไม่รู้ว่ายังจะทำอะไรกินดีเนี่ย เพราะว่ามันตัวใหญ่ซะเหลือเกิน ชั่งน้ำหนักก่อนอันดับแรก อ่ะ พี่น้อง โอ้โห ตัวใหญ่เกือบ 2 โลครับผมพี่น้อง โล 8 เกือบโล 9 ครับ ตัวนี้ใหญ่มาก ผมจะทำอะไรกินดีนั้น ยังไม่รู้เลย เพราะว่าตัวใหญ่ เราจะลองทอดน้ำปลาครับผม ทอดเชิงปลากรายทอดน้ำปลาดู ดูตัวใหญ่มากครับผมเนี่ยพี่น้อง เนี่ย สดๆ ตาใสแจ๋ว มา จะลองดู อู้ สั่น อันนี้เป็นปลาเบ็ดนะพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวจะลองจัดทอดน้ำปลาดูว่าจะเป็นยังไงนั้น มาวันนี้พ่อแม่พี่น้องเราก็จะนี่ทำเสร็จแล้ว ตัวนี้คือเชิงของปลากรายครับผม เราก็จะเอามาจัดทอดกระเทียมครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไงกัน ครั้งแรกครับผม แล้วก็ยังไม่เคยทำกินเลย รอน้ำมันเดือดครับผม มาพี่น้องชิ้นแรก เชิงปลากราย ตอนนี้ก็ลงกระทะทั้งหมดแล้วผมพี่น้องเนาะ เชิง สำหรับเชิงปลากราย เกือบ 2 กิโลครับ 1 กิโล 8 ขีด เกือบ 9 ขีดครับผมเนาะ ก็ได้ลงกระทะไปแล้ว เฉพาะเชิงนะครับ ช่วงท้อง ทอดกระเทียม น่าอร่อย ตอนนี้เรากลับด้านมาแล้วนะครับผม ก็เป็นท้องที่ติดมันนะครับผมเนาะ ก็เริ่มน่าจะได้แล้วครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือเชิงปลากรายทอดกระเทียมแบบบ้านๆแล้วครับผมพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อไปก็คงจะไปทำน้ำพริกแล้วก็รับประทานข้าวเย็นครับผม มาแล้วพี่น้อง เชิงปลากรายทอดกระเทียมของเรา นี่ครั้งแรกครับผมที่ลองทำดูนะครับผม โอเคนะ แล้วก็นี่พริกน้ำปลาของเราบอกได้คำเดียวว่าเด็ด จังบ่ละพี่น้อง กระเทียมพริกครับผม กับนี่ เชิงปลากรายตัวใหญ่ๆ พี่น้อง มาพี่น้อง อันนี้ผมก็ได้แกะมาละนะครับผม ช่วงท้องช่วงหนึ่ง ดูมันเขาครับผม จากนั้นก็ต้องทำแบบนี้พี่น้อง นี่ ครับ ต้องแบบนี้หรือเปล่าครับผมพี่น้องไหม แซ่บๆ นำกันครับผมวันนี้